ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน หมูตุ๋น หมูสองหมู อย่ากันยังไปร่วมกันกับพีทกันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ให้แมนกินยากันว่าโอ้ไปผู้เดียวโดดเลย อุ้ยวันนี้ลมมากเลยทุกคน ลมตั้งแต่เมื่อคืนยันเดี๋ยวนี้ยังไม่หยุดลมเลย อุบลบ้านเฮาคือหนาวจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ อ้วนหนาวไหมอ้วน โอ้ก็เย็นสบายแล้วเท่านี้เราไม่เห็นจะหนาวอะไรเลยหรอป้าโหล โอ้ย หมูตุ๋นมาแล้ว หมูตุ๋นมาแล้ว หมูแว่นนะไม่ใช่หมูตุ๋น <laughs> แว่นนะชื่อแว่นนะไม่แว่นไม่ได้ชื่อตุ๋นจะกันหน่อยเว้ย ป้านี่บอกไปจะจีบแสดน แม่ดิกไปทำอะไรนะไปแอบดูแม่ดิกก่อนนะ จะไปอื้อๆเหรอนั่น เห็นแต่เสือเกี้ยวปิวแวงแวงแท้เอาแม่ลืมผ้าเหรอ เดี๋ยวพาพี่ๆ FC มาดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับ โอ้ย มันเย็นจังเลยโอ้ย อากาศเย็นมากเลยทุกคน หนาวหนาววันนี้ โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย <laughs> โอ้ฝูงนกนะทุกคน โอ้อาจจะไม่เห็นนะเพราะมันอยู่ไกลมากเลย ไม่ได้ซูมแม่ดิกไปทำอะไรอะลูก ซ่องหยังตาเดือกตาเดือนแท้หืม หาช่องอีหยังเดี๋ยวนี้ฮะขาชันๆนี่ก็มักซ่องแต่ว่า ภารกิจตอนเช้านะครับ เด็กน้อยมาเข้าห้องน้ำแต่ดึกแต่ดื่น กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ออกมาข้างนอกกันนะครับทุกคน มาชมบรรยากาศหลังบ้านกันนะครับ วันนี้ลม ลมลมทุกคนเมื่อคืน ลมได้ยินแต่เสียงยังกับพายุนี่ โอ้ก็เย็นสบายหรอป้าเหรอ สวัสดีพี่ FC หน่อยเราสวัสดีครับหน่อย ขอมือได้ไหมครับ ขอสวัสดีครับได้ไหมครับ โอ้ไม่สวัสดีหรอมันไม่ใช่เวลาสวัสดีนะป้าเหรอโอ้หาแมวอยู่เหรอห้วย ไปหาแมวเฮ็ดหยัง ส่องโน่นส่องนี่ส่องนี่ส่องนั่นอยู่นั่นแหละ อ้าวแม่ลืมเก็บผ้า หนูไม่ได้อาบน้ำแม่ก็ลืมเก็บผ้าที่ โอ้ขึ้นมานี่มา โอ้ขึ้นมาชมวิวข้างบนนี่เร็ว ไม่หรอโอ้ขี้เกียจเหรอ โอ้เป็นหมอขี้เกียจเหรอ โอ้ยผู้ใดเราไปยืนเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังอยู่หันน่ะนะ อู้ยลิ้นพันกันแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่มาแม่มาแม่มาเก็บผ้าแล้วน่ะ มันเย็น จักองศาวะนี่คือหนาวแท้ จักองศาวะนี่วัน อึบอึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสายโหดอยู่ดีวะ เอ้ยมายืนชมวิว ผู้บ่าวหลังอาน ผู้บ่าวหลังอาน อุ้ยช่วงนี้ไม่โชว์หลังนะครับทุกคน เพราะว่าหนาว <laughs> เฮ้ย อากาศเย็นเย็น อุ้ย ลมพัดว่อยๆเอออิหยัง <laughs> เออว่าสัน <laughs> โอ้ยพี่แว่นแว่นขึ้นกับน้องไหมน่ะ โอ้ยคือสิรอแต่เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นพระเอก MV ท่านหนึ่งล่ะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ my god อุ้ย มันคือล่มแต่ละ ขอสิถ่ายได้ว่าหานาทีอยู่ เฮ้ยลมมากเลยทุกคนอุ้ยตุ้ยปิวปิวปิวอ้วนออกมาไหมอ้วน <laughs> มันชอบอะดิเออ ไม่ยอมลงเลยเว้ย โอ้ย อุ้ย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  โอ้แล้วแม่ไปไหนแล้วแม่เหรอโอ้ สินำกดแม่ไปละผู้หนึง ผู้หนึงนำกดแม่ไปละคุณ ไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้โห ทุกวันเลย คือเท่แต่ว่า อ้วนคือเท่แต่ว่า อ้วนคือ